ผ่านบารมีที่ห้าไปแล้วเราเองมันก็จะมีความสงบกายสงบวาจาสงบใจไประดับหนึ่ง แล้วบุญ มันก็จะเกิดมาตามลำดับลำดับนั่นแหละเพราะฉะนั้นตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ยหน้ามันถึงได้พองมันได้ใส มาตามลำดับลำดับ ไม่ต้องเมคอัพอะไรหน้ามันก็ใส หน้ามันก็ผ่อง ใจมันก็ชื่นเป็นของมันอย่างเงี้ยทำไมล่ะก็บุญที่เกิดจากการที่สร้างบารมีทั้งห้าอย่างมาตามลำดับลำดับนั่นแหละ และเพราะดีอย่างนี้ จึงเกิดเรื่องตามมาอีกแล้ว อย่าคิดว่าทำความดีแล้วไม่มีเรื่องนะมี ก็ทั้งวัดเราเขาช่วยกันสร้างความดีมัน มันยังจะรื้อวัดอะไรปะโธ่ อ่ะมันเป็นยังไง เมื่อเราทำความดีอะไรลงไปก็ตาม มีคนอยู่สามพวกพวกหนึ่งเห็นดีด้วย พวกที่สองเฉยๆ พวกที่สามนินทา ต่อต้านเลย อย่างนี้มีทุกยุคแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันพระองค์ วันจะออกบวชเลยแหละ ยังต้องหนีออกบวช เพราะพระญาติไม่ยอมแน่ๆพุทธบิดาไม่ยอมแน่ๆหนีต้องหนีกัน แม้แต่พวกเรามาเข้าวัด บางคนก็ต้องหนีภรรยาหนีสามีมาจะทำบุญทำทานต้องแอบแอบมาทำเลย จะมาวัดบางทีขืนแต่งตัวให้รู้ว่ามาวัดเดี๋ยวโดนแข้งแน่ๆเลยก็เลยต้องใส่ชุดเที่ยว แล้วไปเปลี่ยน ชุดนั้นที่ห้องน้ำห้องท่าแล้วค่อยๆเข้าวัดมาอ่ะนี่เราก็เจอกันอย่างนี้ เมื่อโบราณเขาก็เจอกันไม่เฉพาะเรา ท่านจึงให้ข้อคิด ว่านักสร้างบารมีนะประการที่หก จะต้องขันสร้างขันติบารมีเป็นยังไง พวกเรารู้แต่ว่าขันติคือความทรหดอดทน แล้วก็มุ่งไปโน่นทนแดดทนลมทนฝนมั่งทนป่วยทนไข้มั่งอุ้ยอันนั้นทนแบบเด็กๆไอ้ที่ยากกว่านั้นทนทนอะไรเออ พวกหนึ่งเขาเห็นดีด้วยเขาก็สรรเสริญ พวกหนึ่งเขา ไม่เห็นด้วย เขาก็นินทาเขาก็ด่าเขาก็ว่าเอามันจะบ้าเลยไปนั่งหลับตาอยู่นั่นน่ะเอาแล้วขนาดลืมตายังไม่ค่อยจะเห็นอะไรนะมาหลับตามึงจะโง่เหรออืมไปโน่น แล้วเราทำไง เออก็ต้องอดทนกันไป อดทนอันแรกคืออดทนต่อการกระทบกระทั่งจากใครจากปากคนข้างเคียงนั่นแหละ จากการกระแทกกระทั้นจากข้างๆนั่นแหละ ต้องอดทนต่อนินทาให้ได้ ในเวลาเดียวกันยากไปกว่านั้นอีก โอ้ยที่เขาเห็นดีเห็นงามกับเราดีแล้วคุณทำไปเถอะแต่ทำมาขนาดนี้มันก็แสนจะดีแล้วจะต้องไปทำไงอีกอ้าวอ้าวอ้าวพักมั่งก็ได้ คุณดีมาขนาดนี้แล้วจะเอาให้เหาะได้เชียวหรือ นี่คิดจะไปเป็นพระพุทธเจ้าเชียวหรือเนี่ยมันมาสูงเกินไปมั้ง นี่เธอจะทิ้งฉันไปแล้วเหรอเนี่ยอ้าวแล้วกัน โดนออดโดนอ้อนหน่อยเดียวแล้วเอาอยู่ก็อยู่เสร็จเลยไม่ต้องไปไหนอีก เพราะฉะนั้น บารมีที่หกขันติบารมี ทน ทั้งสรรเสริญ ทนทั้งนินทาให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นแพ้แน่นอน นอนให้เสือกินฉิบไอ้ม้าอาชาในตัวนี้ เมื่อกี้วิริยะบารมีนะยอมตายก็ไม่ยอมถอยรุดหน้าไปเรื่อยไปแต่ขันติบารมีโดนชมโดนด่าเข้า ยอมตายก็ไม่ยอมแพ้ ให้มันชัดเจนกันลงไป อืมขออีกเดี๋ยวนะ บารมีที่เจ็ดนะ สัจจะบารมี เออสัจจะแปลว่าความจริงใจ แปลว่าความจริงจัง แปลว่าความตรงไอ้ตรงมันเป็นไงก็คือไม่คด ตรงคือไงมันไม่คดไม่รู้จะอธิบายว่าไงมันไม่คดกันละกันละ จริงมันเป็นไงมันไม่เหยาะแหยะ นั่นเรียกว่าจริง มันตรงมันไม่คด มันมีความจริงมันไม่เหยาะแหยะ นั่นเป็นยังไง ไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยกับการแก้ไขนิสัยเกี่ยว ก็ทั้งหมดที่เราว่ากันมานี้เนี่ย ที่มาแก้ไขนิสัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะมาเอาอะไร มาเอาธรรมะ มาเอาธรรมะ ธรรมะอยู่ที่ไหน ยุ่งละสิ ธรรมะคืออะไร ยุ่งละสิ อย่ามาบอกนะธรรมะอยู่ในพระไตรปิฎก ก็ใช่ไม่เถียงแต่มันมียิ่งกว่านั้น ที่ทุ่มเทปฏิบัติกันมาเนี่ย ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติธรรม ไอ้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติอะไรอ๋อ ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรม โน้ตเอาไว้นะปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม ธรรมคืออะไรเอาอีก อยากจะบอกว่าธรรมกายแต่บอกงี้มันต้องไปทะเลาะกับเขาทั้งบ้านทั้งเมืองจนกระทั่งกูไม่อยากจะพูดแล้ว เอ้าไม่พูดก็ได้ เอาแค่สั้นๆปฏิบัติอะไรปฏิบัติ ไปทำไม ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมธรรมคืออะไร อ๋อ ช่วยโน้ตไว้ด้วยนะ ทำแผ่นสายไม่ทัน ธรรมะคืออะไร ธรรมะ คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ธรรมชาติอื่นๆนะ เป็นธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์ อยู่ที่ไหน อยู่ในตัวมนุษย์ ไม่ได้อยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัด ธรรมะที่เอามาสอนพวกเธอเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากภายในร่างกายที่กว้างยาวกว้างศอกยาววาหนาคืบท่านไม่ได้มาเอาจากไหนเลย เอามาจากในตัวของท่าน ตรัสชัด เราก็เหมือนกัน ปฏิบัติธรรม ธรรมคืออะไร เออธรรมคือธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์อยู่ที่ไหน อยู่ในตัวของฉันนี่แหละ แล้วมันดียังไง ดี เนื่องจากเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เมื่อฉันเข้าไปถึงแล้วน่ะกิเลสมันจะหลุดไปหมด ปัญญาก็จะเกิด จิตใจก็จะงดงาม ชัดเจนลงไปเลย อันนะเนี่ยธรรม จะไปเอาธรรมอันเนี้ย ที่อยู่ในตัวนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่น เอามาทำไมเราเอามันก็บริสุทธิ์ เป็นเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เข้าไปแล้วโอ้ยมันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องกิเลสมีเท่าไหร่ถูกฆ่าตายหมดเหมือนอะไร เหมือนอย่างกระดวงอาทิตย์ขึ้นพ้นขอบฟ้าเมื่อไหร่แล้วฆ่าความมืดเตี้ยนกันไปเลย ฉันเข้าไปถึงธรรมชาติบริสุทธิ์นี้เมื่อไหร่นะจะฆ่าทั้งโลภะโทสะโมหะให้หมด เพราะฉะนั้นฉันจะต้องทำจริงๆไม่ใช่ทำเล่นๆจริงแค่ไหน จริงแค่ชีวิตสิ ฉะนั้น ยอมตายก็ไม่ยอมคดไม่ยอมทรยศที่จะไปทิ้ง ทิ้งธรรมที่อยู่ในตัวนี่ซะ นี่ มันอยู่ตรงนี้เอง ก็ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญถ้ายังเข้าไปไม่ถึงธรรมตรงเนี้ย ตายให้มันตายไปเถอะ มันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันที่ พระสัมมาวันที่พระโพธิสัตว์จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านอธิษฐานเลย ตั้งเป็นสัจจะไว้เลยแม้เลือดเนื้อในร่างกายจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้ายังไม่ถึงธรรมเนี้ย ให้มันตายลงไปที่นี่แหละ นั่นคือพระองค์ ชัดเจนลงไป ยอมตายก็ไม่ยอมคด ยอมตายก็ไม่ยอมเหยาะแหยะนี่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 คือสัจจะบารมีของท่าน จะไปเอาอะไรก็จะไปเอาสัจธรรมที่มันอยู่ในตัวนั่นแหละ สัจธรรมอันนี้นะ เมื่อใครเข้าไปแล้วแล้วก็รู้จักสรรพสิ่งทั้งหลาย รู้หมด เหมือนอย่างที่พระองค์รู้พระองค์ตรัสชัดเจน สัจธรรมที่พระองค์ค้นเข้าไปในตัวของท่านนั่น ทำให้เกิดความรู้นะเหมือนอย่างกับอะไร เหมือนอย่างกับใบไม้ในป่า แต่ที่เอามาสอนพวกเราอยู่ทุกวันนี้ที่อยู่ในตู้พระไตรปิฎกนะเพียงแค่กำมือเท่านั้นที่พระองค์เอามาบอก แต่สอนแค่กำมือเพื่อให้เราเข้าไปเจอ ธรรมะตัวแท้ๆนี้ แล้วก็จะได้รู้จักธรรมะหมดป่าเลยทีนี้ ชัดเจนลงไปอย่างนี้ นี้คือสัจจะบารมี ยอมตายก็ไม่ยอมคิดคดทรยศกับธรรมะที่อยู่ในตัวเนี้ยต้องไปเอามาให้ได้ เพราะปิดได้ทั้งนรกเปิดทั้งสวรรค์เปิดทั้งนิพพานก็ได้หายโง่กันครั้งนี้แหละ มันจึงต้องจริงแค่ชีวิตสินี่อยู่ตรงนี้เอง อ่ะบารมีที่แปด แปดอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีนะมันอะไร ที่อธิษฐานอธิษฐานนะอ๋อ มันเป็นเรื่องการวางผัง วางผังวางแผนวางแผน วางแผน กำจัดกิเลส อย่างรัดกุมรอบคอบและกว้างไกล ต้องว่าอย่างนั้น อธิษฐานมันคืออะไร คือการกำหนดแผนแผนอะไร แผนปราบกิเลส อย่างละเอียดรอบคอบลึกซึ้งกว้างไกล เพื่อจะได้ปราบกิเลสให้สิ้นซากปราบมันทำไม เพราะมันขวางขวางอะไรขวางไม่ให้เข้าไปถึงธรรม มันขวางอยู่อย่างเงี้ย ทำไงเราเอามันก็มีวิธี อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วคุณยายหลวงพ่อเดินไปข้างหลังห่างสักห้าวาได้มั้ง ยายพรวนดินไปก็ เอ๊ะเห็นยายก็หน้าก็พองยืนอยู่ข้างเยื้องๆกับยายแต่ยายไม่รู้ว่าหลวงพ่อไปอยู่ข้างหลัง ท่านก็พรวนดินของท่านไป หน้าตาของท่านก็เบิกบาน พอท่านเหลียวมาเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยถามยาย ยายนึกอะไรนะเห็นหน้าตายายสบายสบาย ยายก็ไม่ได้นึกอะไรหรอกพรวนดินไปก็ระลึกชาติไป ไปดูว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตท่านสร้างบารมีมายังไง โอ้โห เรานั่งแทบตาย แต่ท่านท่านพรวนดินท่านระลึกได้เรานั่งแทบตายยังท่องคาถาศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย ยายทำไมต้องไประลึกอะไรกันหนักหนา อ้าวท่าน เราก็ต้องไปดูสิตอนนี้เนี่ยเราสร้างบารมีมาขาดหนาดนี้ เมื่อไปเทียบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เออ เรามีอะไรที่ผิดพลาดไปมั่ง ตกหล่นไปมั่ง ถ้าผิดพลาดตกหล่นแล้วเมื่อไหร่เราจะทันท่าน มันต้องไม่ผิดพลาดไม่ตกหล่นแล้วยิ่งละเอียดละออยิ่งยิ่งขึ้นไปมันถึงจะไปได้ ยายจึงต้องทบทวนเป็นประจำอ๋อ ไอ้เราเนะ แค่อธิษฐานตามเวลาหลวงพ่อท่าน นำอธิษฐานก็รู้สึกโอ้โหดีแล้ว แต่ยายบอกไม่ใช่ ต้องไปเจาะไปแจงไปดูรายละเอียด ไปดูอะไร นั่งพอนั่งได้เต็มที่ไปดีแล้วใจใสได้ระดับไหนก็ตามเราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมของเราทั้งดีและไม่ดี ไอ้ที่ไม่ดี ก็ต้องหาทางไล่ไปเจอให้ได้ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นไปให้ถึงต้นเหตุ ว่าเราเพาะนิสัยไม่ดีอย่างนี้มาอย่างไง แล้วจะได้พยายามแก้ไขซะ ไอ้ที่ ดีที่เราเคยทำมาก็ไปดูสิมันเริ่มต้นมายังไงแล้วต่อไปจะไปยังไง ไปดูให้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศึกษาให้ดี ศึกษาเรื่องอะไร นั่น case study นั่นอ๋อ ที่มาเจอกรรมอย่างนี้เนี่ยเพราะในอดีตทำมาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วถ้าทำอย่างนี้อีกงั้นชาตินี้จะเป็นอย่างนั้นชาติหน้าจะเป็นง้นจะส่งผลต่อไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ดูรายละเอียดให้หมด เมื่อรู้รายรายละเอียดทั้งกรรมดีกรรมชั่วแล้วคราวนี้มาตั้งผังอธิษฐานเอา เป็นผังเอาไว้เลย พอทำบุญอะไรปุ๊บอธิษฐานตามผังนั้นที่ตั้งไว้ทำบุญอะไรปุ๊บตั้ง อธิษฐานตามผังไว้โดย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  โดยเอาบุญที่ทำใหม่ๆนั่นน่ะเป็นเหมือนงบประมาณ เอาคำอธิษฐานเป็นเหมือนอย่างกับบลูพรินท์ที่เขามาสร้างบ้านอย่างนั้นนะ เป็นพิมพ์เขียวที่เอามาสร้างบ้านถ้าอย่างนี้เราไม่มีพลาด รายละเอียดในการอธิษฐานต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงจะรัดกุม เหมือนอะไรเหมือนรัฐบาลจะทำโครงงานใหญ่ๆ เขาต้องร่างรายละเอียดไว้จนเรียบร้อยพอมีงบประมาณปุ๊บ ลงมือทำตามนั้นเลยไม่เสียเวลา ทีนี้ถ้าพวกเราไม่ได้อธิษฐานเป็นประจำไม่ได้พิจารณาเป็นประจำเสียยังไงเสีย ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพวกเราเนี่ยนะ อยู่ดีๆมีใครเขาเอาเงินมาส่งให้เอาไปเลยร้อยล้าน แล้วไปทำไอ้สิ่งที่ดีๆนะให้หมดให้เงินนี่หมดภายในเจ็ดวัน ตาเหลือกเลยไม่รู้จะทำยังไงไอ้ร้อยล้านทำเฉพาะสิ่งดีๆเกิดประโยชน์ ให้หมดให้เงินหมดภายในเจ็ดวันทำไม่ได้ แต่ว่าใคร ที่เขาเป็นเจ้าโปรเจกต์มาเคย ลองไปบอกคุณทักษิณดูสิ ท่านนายก มีเงินอยู่ร้อยล้านอยากจะให้ท่านไปทำไอ้ที่ดีๆเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศไทยให้หมดไปในเจ็ดวัน ท่านจะทำได้ไหม เดี๋ยวท่านนายกท่านก็ตอบกลับมา ร้อยล้านเอาไปทำไมเออเอามาสักแสนล้านเขายังชั่วหน่อยเจ็ดวันนี่ใช้ให้หมดเลย ท่านทำได้ทำไม ท่านมีแผนอยู่แล้ว เราถ้าไม่ได้อธิษฐานเป็นประจำ แผนไม่มี หรือมีนานาอธิษฐานพี มีแต่รายละเอียดไม่พอเดี๋ยวก็ผิดแผนอีก เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจำเป็นหลวงพ่อธรรมชโยจึงทั้งนำอธิษฐานทั้งให้พรให้พรอะไร guideline guideline เป็นแนวทางให้อธิษฐานเป็นอย่ามองข้ามนะ ถ้าอธิษฐานเป็นอย่างนี้ การสร้างบารมีต่อไปข้างหน้าจะไม่มีผิดพลาด อย่างนี้ ทำไปทุกครั้งก่อนจะถอนพอจะออกจากสมาธิอธิษฐานให้ดีวางแผนให้ชัดเจนเป็นบลูพรินท์ติดตัวไปแต่เป็นแผน ทั้งชาตินี้และข้ามชาติอีกด้วยอย่างนี้จึงจะรัดกุม อย่างนี้แหละอธิษฐานบารมี ถ้าจะว่าไปเป็นสโลแกนก็ต้องบอกว่ายอมตายก็ไม่ยอมให้ผิดแผนนะเนี่ยแผนอะไร แผนจะเข้าไปเอาสัจธรรมที่อยู่ข้างในนะสัจธรรมอันนี้นะมีฤทธิ์ขนาดไหน มีฤทธิ์จนกระทั่ง ตั้งแต่หนึ่งฆ่ากิเลสให้หมดไปได้ สอง แหกคุกของวัฏฏะไปนิพพานได้ สามยิ่งไปกว่านั้น ซึ่งกำลังทำกันอยู่ทำไงดีไง เอาไว้รื้อวัฏฏะได้ ตั้งผังให้ดีไปรื้อวัฏฏะให้ได้ จะไปยอมมัน นั่นคือบารมีที่แปดที่ต้องทำ ซึ่งจะทำลอยๆไม่ได้ต้องอาศัยการทำทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนากันอย่างหนักทีเดียวแล้วจะได้ พอทำไม่ถึงอย่างนั้นแล้วพอไหมไม่พอ มีอะไรอีก เออ พอทำมาถึงอย่างนี้เข้าไปแล้วใจผ่องใสมากขึ้น ไอ้ความคิดร้ายๆมันหมดมีแต่ความคิดดีๆแล้วจะตรองเห็นข้อดีทั้งของตัวเองและชาวโลกหมดแหละ แล้วจะพบพบว่าอะไร อืม ไอ้ที่เรานะมารู้ธรรมะถึงวันนี้และมีโอกาสมาปฏิบัติธรรมถึงวันนี้น่ะ เออมันไม่ใช่ความรู้ความสามารถของเราคนเดียวหรอกนะ ฉลาดมาถึงวันนี้ได้ก็โน่นนะแม่ก็ไกวเปลมา พ่อก็ ทำมาหากินมาเลี้ยงครูบาอาจารย์ก็ค่อยให้ความรู้มาพี่ก็ไกวเปลเหกล่อมมา เอ่อโตขึ้นมาพักพวกเพื่อนฝูงก็สนับสนุนมาสารพัดได้รับความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาจากคนรอบข้าง ยิ่งกว่านั้นยิ่งฝึกมากเข้ามาเข้าพบอีก ทั้งโลกเนี่ยที่ใครไม่เคยเป็นญาติกับเราเนี่ยไม่มีหรอกแม้แต่ไอ้คนที่เราอยากจะเตะมันอยู่ทุกวันเนี่ยเออ ระลึกชาติไปดูแล้วมันก็ญาติเก่ากับเรามาเหมือนกันนั่นน่ะเพียงแต่ว่าบางชาติมาขัดใจกันหรือบางชาติไม่ได้ขัดใจแต่เราว่าหมางเมินกันไปนานวันนี้เราปรับปรุงตัวเองมาในระดับหนึ่ง แล้วมันยังไม่ได้ปรับปรุงตัวมันให้ขัดหูขัดตาไปหมด ก็ไม่เป็นไร เกิดพอไปเห็นความจริงอย่างนี้เข้า มันเกิดยังไง เอาคนอื่นยังไงไม่รู้แต่หลวงพ่อเป็น เออ มาบวชเป็นพระข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละอึกขณะนี้ ก็โยมเอามาให้ทั้งนั้นแหละ เออเรารอดตัวมาขนาดนี้ หนีโยมไปซะยังไงวะ ไม่กลายเป็นคนเนรคุณไปเหรอ เออรู้อะไรก็มา มาบอกเล่าเก้าสิบกันก็มานั่งเทศน์ให้ฟังอยู่นี่แหละ จะว่าไงอีกล่ะ รู้อะไรก็มาบอกกันก็หอบหอบหิ้วหิ้วกันไปอย่างเงี้ย พูดง่ายๆย่อๆเออ ยอมตายก็ไม่ยอมทิ้งกันแหละ มันต้องหอบกันไปให้หมด พี่ป้าน้าอาลุงลุงย่าตายทวดอะไรก็ว่ากันไปหอบกันออกไป แม้แต่คนที่มันไม่ค่อยจะหวังดีกับเราเท่าไหร่ก็ตาม หากมีทางโปรดกันได้ก็โปรดกันไปมันต้องหอบกันไป หอบไปได้เท่าไหร่ ก็จะไปเป็นทหารของกองทัพธรรม ไปทำไมเอาไปรื้อวัฏฏะข้างหน้าโน่น หนึ่งก็นึกถึงคุณเขาด้วย สอง เออถึงไม่ได้มีคุณอะไรกันหนักหนาแต่ว่าเอาไปช่วยกันข้างหน้าก็ยังได้อีก มันมองเห็นกันอย่างนี้ ความปรารถนาดีมันก็ท่วมท้นเมื่อมันท่วมท้นอย่างนี้ มันก็เกิดความปรารถนาดีไม่เฉพาะแต่ วงใกล้เคียง แม้เพื่อนร่วมโลกที่ไม่ใช่มนุษย์ ก็ยังคิดจะฉุดคิดจะ เอาเข้าไปให้พ้นออกไปจากวัฏฏะนี้ให้ได้ นี่มันก็ เป็นความเมตตากรุณาที่มันจะค่อยเกิดขึ้นมาตามลำดับลำดับและจะเกิดมากยิ่งขึ้น มันจะเกิดมากยิ่งขึ้นเมื่อเราทำภาวนายิ่งทำภาวนาสิ่งนี้ยิ่งเกิดเมื่อเกิดแล้วจะได้อะไร จะได้ทหารได้ขุนพลของกองทัพธรรมมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับลำดับแล้วจะได้ไปช่วยกันรื้อวัฏฏะในภายภาคหน้านั้น นี่ก็คือเมตตาบารมี ที่ก็จะต้องทุ่มเทสร้างมันขึ้นมาให้ได้ และแน่นอนบารมีสุดท้าย อุเบกขาบารมี เป็นยังไง เออ อุเบกขามันเป็นเรื่องของความยุติธรรม แล้วก็มีสติด้วยไม่ใช่อุเบกขาแบบตอไม้ <laughs> ตอไม้มันเฉยไม่รู้ร้อนรู้หนาวไอ้นั่น มันไม่มีมันไม่มีชีวิต ไอ้ที่มีชีวิตควายอยู่ในทุ่งมันก็ มันก็ไม่ร้อนไม่หนาวแต่ว่ามันไม่มีสติ ส่วนมนุษย์ โดยเฉพาะนักสร้างบารมีเออมันต้องมีสติ เป็นไง หอบหิ้วใครได้ต้องหอบหิ้วไปให้สุดๆด้วยฤทธิ์ของเมตตากรุณา และไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติตัวกับใคร อย่าให้ความลำเอียงมาเกาะกินใจ เดี๋ยว มันจะทำให้ใจของเราหวั่นได้ไหวได้ ไอ้การที่ใคร จะทำให้ใจของตัวเองเนี่ยมั่นอยู่ในธรรมะภายในไม่หวั่นไม่ไหวไม่กระชอกไปเนี่ย เว้นจากการภาวนาแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วอย่างอื่นทำไม่ได้ ทำไป เพราะว่าวันหนึ่งจะเจอเจออะไร แม้คนที่มีพระคุณกับเราสุดๆแต่เราจะฉุดให้มาวัดนี่ไม่ยอมมา ไปว่าท่านก็ไม่ได้เช่นเป็นโยมพ่อโยมแม่เป็นผู้มีพระคุณไปว่าเขา เดี๋ยวเหอะก็เป็นกรรม เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวได้ตกนรกหรอกหาบาปด้วยปากซะอีก นั่นใครในปีใหม่แล้ว ที่เผลอไปว่าพ่อว่าแม่ว่าวันนี้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบขอเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนะ อย่าให้กรรมมันมันแก่กล้าหนักเข้าไปนะ เราเองก็จะต้องฝึกมีเมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ทั่วหน้า แต่ว่าบางคน เมตตาฉุดเท่าไหร่ดึงเท่าไหร่ เห็นเมื่อตอนตะกี้นี้บอกว่า อย่าแล้วนะ แล้วก็เลยต้อง มากลับมาดีกันวันหลังยังไงก็ยังมีด้วย อย่าตัดอะไรง่ายๆ ทั้งลากทั้งจูง เข้ามาสู่เส้นเส้นทางธรรมกันให้เต็มที่ เมื่อทำอย่างนี้ ถึงเวลาแล้วใจของเราก็ไม่หวั่นไม่ไหวใจจะมั่นคงแต่ยังไงก็ตาม จะมีบุคคลที่ แม้มีพระคุณกับเราอย่างยิ่งใหญ่ แต่ ลากก็ไม่ไปฉุดก็ไม่ไป อย่าให้เสียอารมณ์ตรงนี้ หากจำเป็นต้องวาง ก็วางนิ่งลงไปอย่าให้มีความโกรธความคิดไม่ดีต่อท่าน ซึ่งจะทำอย่างนี้ได้ นอกจากสมาธิที่การทำภาวนาที่ยิ่งยวดเท่านั้นจึงจะทำได้มิฉะนั้นทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ถึงตอนนั้นกลายเป็นว่า เราไปก่อกรรมแม้กับผู้มีพระคุณบาปจะหนักนัก แต่ถ้าเราฝ่าตรงนี้ไปได้ ซึ่งหลายคนก็คงเคยเจอกันบ้างแล้วละ จนวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังด่าไม่ยอมให้มาวัดแล้วเราก็ต้องมา โต้ตอบอะไรไปเดี๋ยวก็เป็นบาป ครั้นจะไม่บอกเล่าเก้าสิบกันมั่งก็กระไรอยู่ แล้วจะทำยังไงจึงจะพอดี ตรงนี้ไม่ง่ายทำสมาธิเยอะๆจนกระทั่ง ท่านเห็นความดีของเรามากๆเลย แล้วท่านจึงจะยอมเรา นั่นก็จะเป็น อุเบกขาบารมีของเรา เออ ยอมตายก็ไม่ยอมหวั่นไหว จากบารมีทั้งสี่ทั้งสิบทัศนี้ที่เราฟื้นสร้างมาตามลำดับ วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า เฝ้าแต่สร้างบารมีมันเข้าไป ในที่สุดใจของเราก็จะคุ้นอยู่กับความดี แล้วเราก็จะเข้าใจพุทธพจน์บทนี้ที่ว่าคนดีทำดีได้ง่าย ทำชั่วได้ยาก แต่ว่าคนชั่วน่ะ ทำชั่วได้ง่าย ทำดีได้ยาก เราก็ต้องหมั่นถามตัวเองว่าเออแล้วเราน่ะ มันอยู่ประเภทไหน อยู่ประเภท ทำดีได้ง่ายหรือทำชั่วได้เอ่อทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก หรือว่า ทำดีได้ยากทำชั่วได้ง่ายมันเตือนอย่างเนี้ยเรื่อยๆไป แล้วก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่ จะสร้างบารมีให้หนักเข้าไป ทำได้อย่างนี้ ก็ต่อเมื่อ ขอฝากเอาไว้ นักสร้างบารมี มีแต่ถวายชีวี ทำเฉพาะความดี อย่างเดียว แล้วในที่สุดความดีเหล่านี้ก็จะกลายเป็นพื้นฐานของมรรคมีองค์แปด แล้วก็จะเป็นพื้นฐานแห่งการตรัสรู้ธรรมของเราต่อไป ในภายภาคหน้า